สวัสดีครับแม่ตู่
จ้าสวัสดี
โอ้โทรไปเสียงระทึกเลยครับ เป็นอะไรเนาะ
ได้หลานชาย
หลานไส้ บูบักงามเลยแม่ตู่พาไปเบิ่งนะครับ
งามยังวะ แดงแดงเป็ดเลย
โอ้ แม่ตู่โทรไปโอ้คุณนู้มาสัตว์ว่ะ
<laughs> พูนแม่ว่าเฮ็ดดอกว่าเฮ็ดดอกว่า
ห่วงลูกเลยนี่ ผู้งามโอ้บักงามเลยว่ะยาวอาดลาดตัวนี้
อืมยาวยังวะตัวก็ยาวขาก็ยาว
อื ม อีใดล่ะเนี่ยออกแม่
อีมารุ่น
โอ้ลูกอีมารุ่น
ลูกอีมารุ่น อืมลูก
ตั้งชื่อว่าหยัง
บัก
บักหยัง
บุญเสริม
บักบุญเสริมมีบักบุญหยังแน่แล้ว
<laughs> บุญโฮม
บักบุญโฮม
บุญทรง บุญเต็ม
บุญทรง บุญเต็ม
บุญเสริม
บุญเสริม
บุญเติม
บุญเติม มิตรบุญกับบุญ
<laughs> บุญเพิ่มบุญพร้อมขึ้นรถแล้ว
บุญเพิ่มบุญพร้อม ขึ้นรถเรียบร้อยอันนี้บุญ บุญหยังเกาะ
บุญเสริม
บุญเสริม
อืม บุญทรงแล้วก็บุญเสริม
อืมบักบุญเสริม
<laughs> บุญทรงบุญเสริม อืม
ออกแต่จักโมง
ออกหกโมง
ออกหกโมง
หกโมงพอดีเลย อืม
อ๋อก็ลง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 เลยว่ะ
อืม
ยาวอาดลาด ยาวดีขนาด
อืม
เขาใกล้ได้บ่อู้สั่นใส่ได้ตัวนี้
<laughs>
เพียงลูกแห้ง
แห้งแห้ง
เพียงลูกแห้ง
เลี่ยนอนอยู่กับเลี่ยเนี่ยเอา
อืม
แม่ใหญ่เนาะให้ไปใกล้ก็บ่ได้
เป็นจักตัวแล้ววะนี่งัว
เก้า
ฮะ
เก้าตัวนี้
เก้าตัวนี้
เก้า สิบสิบเอ็ดยังอีกสอง <laughs> ยังอีกสองเดือนหน้า
อืม คักคักคักพี่น้อง
<laughs> บุญทรงกำลังเข้าหมู่เข้าพวกเป็นเป็นผู้นำทีมแล้วบุญทรง
อืม บุญทรง
แม่น <laughs> นำทีมแล้วเด้
อันนี้บุญเสริม
อันนี้บุญเสริม
เจ้าบุญเสริม
<laughs>
ออกใหม่ๆเลยปีนเบิ้งด้วยแหละเมีย
บักละ
งามบ่
บักละบักละเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูมา
คือออกไปพุ่นคือบ่มานอนจัด
แม่มันก่อออกไปยังวะ สัญชาตญาณของเขา อืมอืมอืม
โอ้งามงามพี่น้องงาม
อืม
เงา ตัวเงานะเฮียน งัวพันเนาะหูเงา
อืม บาสิ้น ซองตันซี
บาซินพอมัน
พอมัน
พอมันบาซินสองตันซี
สองตันซี โตคมบ่ได้เอาอันน้ำเสือ
อ๋อ ผสมแท้
ผสมเถี่ย เอาโตคมเลย สองตันซี
บุญเสริมตี
เบิ่งแม่งกำเบื่อแม่งกำเบื่อจับเล็บเบิดทุกเล็บเลยวะนะ แมงกะเบือจับตีน
อืมงามเลยติ
อืม
ทักทินรุดเหรอ
หลุดแล้ว
อืม
บ่แป้วเลยตัวนี้ เต็มเลย บ่มีแป้ว
ผมมีดอกมีหยัง
บ่ บ่มีดอกบ่มีหยังเลย พู้นพู้นเพิ่นเอาฟางก่อไว้
แพง
<laughs>
เลี้ยลูกแล้ว
อืม
เขาก็ออก
อืม
โอ้มัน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 พาเข้าไปเว้ากันพุ่นบัดนี้
<laughs>
แต่ข้าสามปีบ่ท้อหีสามบ่
จ้ะ บักบุญโฮม
บักบุญโฮมใหญ่แล้วอันตัวตัวพี่ยาวมาให้วันนี้
บ่ พู้น บุญ
พูดบอกรูปรอไอ้เอฟซี
บุญส่งอยู่แก่พู้น
คือใส่โอ้อยู่พุ่นบ่ไปเบิ่งละมืด <laughs>
กอกเงา
เป็นจังไดลูกสาวไข่เขาก็สิขึ้นเฮ็ดงานมื้อนี้เด้นี่
โอ๊ย ก็จั่งว่าหั้นแหล้ว แม่ อั่น
ไข่หลายมือไข่ส้มผมผมก็โทรไปอยู่สองเทื่อ
จนว่า อั่น
แม่นนั่งก็ทักมาตลอดนั่นล่ะในช่วงที่นั่ง
จนว่าตาอั่น
เป็นไข้เป็นหนาวก็ได้
<laughs> ลุบเบิดตลอด
จนช่วยติ
เออ จนจ่อย
แห่งสิจ้อยแห่งสิจ้อยตืม
แฮ่งสิจ่อยตื่มกัน
จ้อยหลายแห่งสิจ้อยตืม
โอ๊ยโอ๊ย ไข้ ไข้หัวนี่เจ็บตัวแม่ มันมาหาแม่แล้วมันติดใจแม่แล้วไข้
อืม
แม่ก็กำลัง อั่น สิเซาเนาะ มันมา
อืมบัดนี้เช้าไปบัดนี้
บาด เซาแล้ว
เออมื้อนี้ขึ้นเวทีแล้วล่ะบ่เป็นหยังหายห่วงเพิ่นลงแล้วเพิ่นเฮ็ดงานแล้วมื้อนี้
เออ เออ
ขึ้นเวทีแล้ว
หกมื้อพอดีบ่ได้ขึ้น
เอาให้จักก่อนนะ ก่อนสิเมื่อ
เอาก่อนได้แล้ววะ
เออ เอาก่อนได้ก็ได้ให้จักก่อนแหน่
<laughs>
บ่ได้ฟังโดนแล้วเด้เอาก่อนยัง
เอาก่อนได้วะ
เออแม่ตู่ครับมาเล่นนะแม่ตู่แม่ตู่โทรไป
ปราบผัวบ่
เออแม่ตู่โทรไปตื่นเต้นมาเด้อคุณครูงัวออกลูกแล้วสิเข้ามาบ่เข้ามาเอาน้องว่าซั่นว่า
แล้วใหม่ๆเอ้ยแก้มเจ้าใหม่ๆ
ก่อนยัง
แก้มใหม่ๆเอ้ยแก้มเจ้าใหม่ๆปราบผัวซั่น
เออ
สมัยนี้สมัยใหม่สมัยยุคโลกี ซุมผู้ชายอัปปีเราเมากามราคะ คันมีเงินก็ไปจ้างเขางะ เขาง้างให้ดม ยุคสังคมยิ่งหลายชายน้อย
<laughs>
ซุมผู้ชายก็ไปมีเมียน้อยลอยหน้าลอยหลัง ซุมผู้ชายก็ไปมีเมียน้อยลอยอยู่ลอยกิน บักอยู่เฮือนนั่นก็เป็นวินวิน เรื่องนี้ที่หนึ่ง เห็นผู้หญิงแล้วหูผึ่งตาสีตาสั่น หยังก็เป็นมันมันน้ำลายย้อยน้ำลายเหียโอ้ย จังแม่นข้อยเปิดเบื่อเว้าเรื่องผัวผัว โลดบ่มีเมืองพอทางกามกิเลสย้อนความอ้วนเป็นเหตุให้ผัวนายแนงหนี บักผัวเอ๋ยผู้จบจบงามงามหุ่นดีดี มันสิมีพ่อสามอยู่บ่ให้ถามแน่จังเที่ยวแวะเที่ยวแวหลงบอนมานอนเฮือน จำไว้เด้ออีอ้วนอ้วนสิขอเตือน มึงสิเศร้าได้บ่เรื่องเมียน้อย
มึงที่เท่าได้บ่เลี้ยงเมียน้อย พะนาวา <laughs> บ่ได้ถือแค้นมานำพี่น้องบ่ได้ถือแค้นมานำ
<laughs> ละแม่นว่าน้อนาย แม่นว่าน้อนายเว้าเรื่องผัวแล้วมันจะหายเว้าเรื่องผัวแล้วมันจะหายจั่งแม่นข้อยนี่นายเว้าเรื่องผัวมาเอิ้นผัวมาหรือหมาผัวดีน้อเอิ้นผัวมาหรือหมาผัวดีน้อ หยังเกาะวะลืม
อ่า <laughs> เอาเอาเท่านี้ละพอเปล่าเอาข้อลืมก่อนล่ำแล้วเป็นตัวลืมก่อนล่ำก่อนแล้ว
<laughs>
ได้จักตัวแล้วเก้าตัวที่งัว
เก้า
ลูกสาวก็เศร้าไข่แล้ว
อืม เก้า เหลืออีก
ลูกสาวก็ขึ้นเวทีแล้ว
สองเหลืออีกสอง
อืมลูกสาวก็ขึ้นเวทีมื้อนี้บ่รู้ครับ
เก้า
แต่ว่าเห็นโพสต์บางนึงก่อน
อืม
สิเข้ามาฮอดนี่ ก่อนผมสิเข้ามาฮอดนี่
เอา เอาเพลงก็ได้
เพลงหยัง
ฟังลำบ่จบ <chuckles>
เพลงหยัง
จุดดำในดวงใจ
เอาจุดดำในดวงใจเอาแถมหนึ่งเพลงครับ
ก่อนจะเทใจ ฮักน้องตรองให้ถ้วนที ผู้หญิงคนนี้ บ่แม่นคนดีปานใด ผ่านร้อนผ่านหนาวบ่แม่นผ้าขาวผุดผ่องยังใหญ่ มีจุดดำในดวงใจ โดยไม่ได้เจตนา คนฮักเคยมี เดี๋ยวนี้กลายเป็นอดีต หลงฮักคนผิด ชีวิตย่อมเสียเวลา บ่อยากหักไผกลัวใจร้าวรานเหมือนที่ผ่านมา ขอบคุณที่อ้ายอุตส่าห์เทใจให้คนมีคราว คิดดูให้ดี ถอนตัวตอนนี้ไม่สาย คนดีมากมาย รออ้ายเลือกเป็นเจ้าสาว คนมีอดีต บ่มีสิทธิ์ต่อรองเขา ปล่อยให้เขาเจอดวงดาว ดีกว่าฉุดเขาจมดิน ถ้าอ้ายจริงใจ บ่สนใจเรื่องอดีต จะมอบชีวิต ที่เหลือเพื่ออ้ายจนสิ้น ขอบคุณอีกครั้งที่ยังยืนยันให้น้องได้ยิน เอาฮักอ้ายล้างมลทิน จุดดำในใจให้นางจบแล้วบัดนี้คุณครู
คักคักคัก เอา
อืม
พี่น้องพ่อหอมปากหอมคอเขามายามไม่โตดอกไม่โตโทรไป
อืม
ง้อออกลูก บักบุญทรงบักบักบุญเสริม
บุญเสริม
บักบุญเสริมแดงจนพุ่นเงาอาดลาดนาชัน
อืม
นาเหียนหูเงา พอพันบาทสิ้นนะพี่น้องเอา
อาสิ้น
สิได้อำลาพระจากได้กับแม่ตู่พี่น้องเอ้ยบ่อยากไกลจากนา
อ่าขอบคุณหลายๆ <chuckles>
เวลาหักมาลัยบ่อยากไกลจากพี่น้อง เวลานั้นผัดด่วนมา เนาะพี่น้องฝากฮักฝากหอมน้องชูใจในเด้อมื้อนี้ขึ้นเวทีแล้ว ฝากเขาไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจอีหล่าเฮานำเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องสุดท้ายนี้คุณหนุ่มขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีเงินใส่สุขุสุขคนครับแม่ตู่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles>